โอเคทุกคนนะครับสวัสดีนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปขับรถนานเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้วัดดวงกันเลยนะครับว่า ขี่ถึงไหมนะครับคือผมวัดดวงกับเครื่องเลยนะครับเพราะว่าผมเช็คพวกระบบล้ออะไรพวกนี้แล้วเบรกแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไร นะคิดว่าน่าจะไปได้นะครับ โอ้พักเท้าห้อยซะด้วยนะครับ ไปวัดดวงกันครับไปนะปะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวถึงโทรบอก สตาร์ทง่ายครับ ดูเหยียบหัวเกียร์แล้วรถยังไปเลยคลัตช์หมดซะด้วย ฮะ ค่อยเปิดตอนกลางคืนไหม ครับไปละ ตอนนี้เวลานะครับ กี่โมงวะตอนนี้เวลา บ่ายสองครึ่ง นะครับ โอ้โหคลัตช์เลียซะด้วย คลัตช์หมดแล้วครับคันนี้ก็คือ ตั้งอันนั้นไม่ได้เขาเรียกอะไรนะตั้งให้สูงไม่ได้นะพอตั้งให้สูงคันสตาร์ทนะมันจะฟรีไปเลย นะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวมาขี่แล้วเดี๋ยวมันจะฮืดไปอย่างนั้นนะครับแล้วถึงคราวนี้ก็ พอตั้งคลัตช์ให้มันต่ำเกินนะครับก็ระยะหัวเกียร์ไม่มีอีกนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่ามันได้แค่กึ่งๆกลางๆแล้วกัน โอเคนะครับก็วัดดวงเลยนะครับว่า300กิโลนะครับวันนี้ว่ามันจะถึงไหม ถึงอ่ะไอถึงอ่ะอาจจะถึงแต่ว่าต้องลองดูนะครับว่ามันจะ ไปได้ไหม <laughs> ไม่ต้องไปได้ เราต้องมั่นใจครับเวลาเราขับรถนะครับเราคิดว่าเราจะไปไหนเราต้องคิดว่ามันต้องไปถึงเว้ยถ้ามันไปถึงก็คือมันก็ต้องถึงอ่ะ นะครับคือบางลมผมอ่ะเวฟ125บางลมสำหรับคนที่เคยติดตามผมนะคือสมัยเมื่อสักปีที่แล้วประมาณ เดือนไหนวะ น่าจะ มันจำอ๋อ2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วรถผมเคยเป็นลูกตอนนั้นคือไม่รู้จริงๆนะผมไปใส่ลูก PCX <laughs> บอกก่อนนะครับลูก PCX 125 นะครับถ้าไปใส่ในตระกูล120ไปใส่ในตระกูลเวฟ125นะครับลูกมันจะขึ้นไม่สุดนะครับ ใช่ครับลูกขึ้นไม่สุดครับคุณฟังไม่ผิดครับแล้วทำไมใส่110ไอ้ลูกขึ้นสุดอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับระยะมันไม่เหมือนกันถึงคราวนี้ผมก็ให้ช่างแน่น่ะคือไล่ทั้งสภาพนั่นเลยครับคือเป็นลูก PCX เบอร์อะไรวะวันนั้นเบอร์100เบอร์100เท่ากับว่าเป็นลูก 53.4 โอ้โหท้ายย้วยยังวะก็เป็นลูก 53.4 นะครับมีเรือน CBR นะครับหัวฉีด คลิก 125 นะครับแล้วก็แคม แล้วก็ท่อเดิมนะครับ ทำไส้ตรงทางเข้านิดหน่อยนะครับก็ทำให้มันโล่งขึ้นเสียงท่อมันก็เงียบเหมือนเดิมนะครับวิ่งสเตอร์เดิมของบางลมนะครับก็คือ 14 34 นะครับได้ที่ 129G นะครับ ตัดเลยครับ คิดดูเพื่อนๆว่าผมต้องทำแคมทำลูก ทำเรือนอ่ะกว่าจะวิ่งสเตอร์เดิมให้มันตัดอ่ะ นะแล้วพอคือสเตอร์เดิมของบางลมพวกนี้ บางลมนั่นนี้นะของบางลมนะครับพอเราทำไปเนี่ย คือสเตอร์เดิมไมล์มันจะอ่อนใช่ไหมหน้าไมล์มันได้ประมาณ155ครับประมาณ150 155นี่แหละรอบเครื่องมันตัดอยู่ที่ประมาณ 9,800 นะครับกล่องบังลมถ้าผมจำไม่ผิดนะกล่อง S3 ระบบ S3 นะครับซึ่งคราวนี้นะครับถ้าเราเอารถเดิมๆแบบขับเลย ขับให้ตายเลย ขับให้จะตายเลยรถเดิมๆถ้าขับออกทริปไปหมอบอย่างเงี้ยผมบอกเลยครับหน้าไมล์เต็มที่103ก็น่าจะเยอะแล้วนะเพราะว่ากำลังรถมันวิ่งไม่ถึงครับ กำลังรถมันวิ่งไม่ถึง เลยต้องทำโอ้เลยต้องทำอย่างนั้นนะครับ ถึงพอถ้าบางคนอยากจะขับเดิมๆจริงๆนะครับผมแนะนำให้ขึ้นสเตอร์หลังนะเป็น35 36 36ก็ได้แล้วยิ่งพวกเวฟ R เนี่ยขึ้น36นี่ขี่สบายเลยนะ เพราะถ้าเราขึ้นสเตอร์36เนี่ยยังไงรถมันก็ขี่ได้ครับ คันนี้ก็ใส่สเตอร์36มาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าใส่34เนี่ยถ้าวิ่งไกลๆมันอาจจะเหนื่อยนะครับต้องหมอบหน่อยแต่ถ้าเราไม่อยากหมอบเนี่ยเราก็ใส่36ครับใส่36แล้วก็เราก็ จี้ยาวๆไปเลยนะครับขี่ยาวๆไป ก็ไมล์มันก็อาจจะอ่อนหน่อยนะตอนนี้โอ้โหไมล์ตั้ง100ไมล์100แต่ความเร็วนี่มันอยู่70-80ชัดๆ <laughs> ก็ถ้าใส่สเตอร์นี้นะครับวิ่งให้จมผมว่าหน้าไมล์น่าจะประมาณ105นะครับถึงจะความเร็วประมาณสัก110 110 120 G อ่ะน่าจะได้นะ แต่ว่านี่รถมันก็ตามสภาพว่ามันเก่าด้วยดูเกิดรถวิ่งอยู่แค่นี้เนี่ยรถไม่ไปแล้วเนี่ยอยู่แค่นี้ผมวิ่งอยู่ประมาณ 70% คันเร่งน่าจะได้นะครับ แต่เครื่องโดยภาพโดยรวมอะไรมันก็โอเคนะครับเพื่อนๆจะเชื่อผมไหมอ่ะว่ารถคันนี้ผมจะ ทำเดิมๆ <laughs> นะครับเพื่อนๆถามว่า ไม่มีใครเชื่อนะคือก่อนหน้านี้ผมก็คุยกับเพื่อนๆอะไรเนี่ยเพื่อนๆเขาก็ reply ใน story เฟซมาที่ผมซื้อรถคันนี้ผมยังไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมในเฟซบุ๊กผมเพื่อนถามว่าโอ้คันนี้ทำรถลูกโตแน่เลยแน่เลยแน่เลยนะครับผมเลยบอกว่าเฮ้ยผมทำเดิมๆผมทำเดิมๆถึงไม่มีใครเชื่อเลยเพื่อนว่าโอ้ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกไม่มีใครเชื่อผมเลยเชื่อไหมพอผมพูดเขากลับไปว่างั้นเรามาพนันกันไหมว่าผมจะทำเดิมๆจริงๆ ถึงไอ้พวกนี้ก็ไม่กล้าเห็นไหมผมบอกแล้วว่า ถ้าทำเดิมๆก็คือเราเข้าใจไหมว่าคือรถทุกคันของผมที่ผมมีตอนนี้ มันไม่มีรถเดิมเลยเว้ยเดิมคือหมายถึงเดิมแบบเดิมเดิมเดิมโรงงานเดิมท่อเดิมอ่ะ นะถ้ารถที่โอ้โหถ้ารถที่เดิมๆอยู่ที่ผมมีตอนนี้ก็คือเหมือนพวกเป็น PCX 300 เวฟ300พวกนี้แต่รถพวกนี้มันท่อดังเลยเข้าใจไหมคือทุกวันนี้เวลาผมขับ PCX เวลาเข้าตลาดอะไรพวกนี้คือผมระแวงเว้ยคือเราเป็นคนที่ทำรถแบบท่อดังอ่ะ เวลาเราขับรถไปไหนเราจะเสียวหลังผมถามเพื่อนเพื่อนที่แต่งรถเหมือนผมอ่ะขับรถท่อดังอ่ะเวลาขับรถไปไหนในตลาดในชุมชนอ่ะเพื่อนเสียวหลังเหมือนผมไหม นั่นแหละมันความรู้สึกอย่างนั้นแหละผมเลยก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าผมก็อยากจะซื้อ125ใหม่คันหนึ่งแล้วก็มันอยู่ที่ดวงว่าไม่ใช่มันอยู่ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรพรหมลิขิตแล้วกัน คือ พอโพสต์ปุ๊บเนื้อคู่ก็มาเลยนะครับพอเนื้อคู่มาเลยครับเขาเปิดราคามาผมก็จัดดิรออะไรล่ะ จัดเลยรอครับก็ตอนนั้นก็ไม่ได้หวังสภาพเลยน้องมันบอกว่ารถน่าจะเก่าๆหน่อยนะพี่ พี่รับได้ไหมพี่เอาไปดูเองดีกว่าผมบอกว่าผมไม่ซีเรียสผมขอแค่รถโอนได้เป็นชื่อผมได้นะครับสภาพยังไงก็ได้ผมไม่สนใจนะครับไม่สนใจอยู่แล้วเพราะว่าสไตล์ Bell Ksr นะครับมันก็ต้องปั้นใหม่ถูกไหม นั่นแหละโอเคเดี๋ยวผมขับรถก่อนดีกว่าพูดยาวแล้วเดี๋ยวมันจะคิดเป็น 2-3 ชั่วโมงแหละก็ถึงนะตอนนี้ก็ล่อไปโอ้โหยาวเลยแล้วขอขับรถแล้วตอนนี้เพิ่งออกจากบ้านมาได้10 กิโลเองนะครับอีกตั้ง200 กว่านะครับตอนนี้ก็กำลัง ออกจากเขตหาดใหญ่นะครับก็เติมน้ำมันนะครับเรียบร้อยแล้ว110 บาทนะครับตอนนี้เต็มถังเลยวิ่งมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ44 กิโล นะครับ44 กิโลก็น้ำมันจะหมดซะก่อนนะผมเลยเติมไปเมื่อกี้ได้ทั้งหมด 2.7 ลิตรนะครับประมาณ 2.7 ลิตรแต่ว่ารู้สึกว่าถังพวก125เนี่ยมันน่าจะประมาณสัก3 ลิตรนิดๆแสดงว่าน้ำมันมันยังไม่ได้หมดนะครับเมื่อกี้เดินทางต่อครับก็เติมอีกทีหนึ่งที่ ถนนเอเชียนะครับผมพัทลุงเลยนะครับก็อยู่ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณ90 กว่ากิโลนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับรถ ระบบไฟมีปัญหาครับอยู่รัตภูมิ ไอ้นี่ไอ้คอยครับ กาวมันไม่ลงนะครับตอนนี้พี่เขาก็ปรับแก้แล้วนะครับเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอเทสนะครับฝนมันตกอยู่ เดี๋ยวจะมารอดูว่าได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องแก้หากันอีกครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่พวกคาบูหรือว่าหัวเทียนอะไรเนี่ยพอพี่เขาเปิดมาดูนะครับมันเป็นที่ กาวมันไม่ลงนะครับที่คอยเหมือนมันน็อตมันจะหลุดอะนะครับมันเลยแบบ สั่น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 อะรถมันเลยกระตุกตลอดทาง
โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็เมื่อกี้อยู่ที่ร้านช่างตุ๊นะครับผมได้เด็กสงขลาที่แต่งรถกันก็น่าจะรู้จักพี่เขาดีนะครับก็ ถามไปนะครับว่ากี่บาทนะครับพี่เขาไม่เอาตังค์นะครับคือมันเสียเวลาพี่เขาประมาณ1 ชั่วโมงอ่ะนะครับเพราะว่าคือทุกนาทีมันก็เป็นค่าใช่ไหมก็พี่เขาก็ทำสายดินให้ใหม่นะครับเพราะว่าเพื่อนๆนึกภาพตามผมนะคือ น็อตที่คอยอ่ะมันจะมีตัวผู้ตัวเมียใช่ไหมคราวนี้พอตัวเมียมันหลุดใช่ไหมพอตัวเมียมันหลุดปั๊บก็เท่ากับว่าตัวผู้อ่ะคือ มันจะคาอยู่ที่ น็อตคอยคราวนี้มันจะตึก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 ใช่ไหมก็เท่ากับว่า ไฟมันจะลงมั่งไม่ลงมั่งลงมั่งไม่ลงมั่งรถมันลงแบบนี้ปั๊บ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 มันอยู่แบบนี้นับถึงคราวนี้ก็สมมุติว่าถ้าน็อตตัวผู้มันหลุดไปนะครับผมก็เท่ากับว่ารถก็จะดับไปเลยแล้วคราวนี้ก็ความซวยจะเยือนผมเลยนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เช็คตรงนี้แต่ว่าเมื่อกี้พอพี่เขาเปิดคอนโซลมาดูปุ๊บแกเจอเลยนะก็แกคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะแกบอกว่าน็อตตัวเมียคือมันหล่นลงมาจากคอยแล้วมันลงมาอยู่ที่เครื่องแล้ว แต่ก็เลยว่าแกก็เลยย้ำน็อตเข้าไปใหม่เลยก็เท่ากับว่าตอนเนี้ยแกว่าไม่น่าจะเป็นแล้วผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะผมคิดแล้วว่าไม่คาบูก็ระบบไฟนี่แหละ2อย่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวขับรถก่อนเพราะว่าตอนนี้เวลา 4:30 แล้วนะครับผมต้องวิ่งรถอีกประมาณ200กิโล200กว่ากิโลนะครับซึ่งมืดแน่นอนนะครับวันนี้ก็ดูเดี๋ยวดูจบคลิปมืดนะผมขอตัวขับรถก่อน เอเชียพัทลุงแล้วครับผมเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะตอนนี้น้ำมันเหลือ2ขีดนะครับผมเติมน้ำมันมาจากหาดใหญ่ตรงนั้นก็มาตรงนี้ก็น่าจะ90กว่ากิโลนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า90กว่ากิโลนะครับเราต้องเติมทั้งหมดกี่บาท นะแล้วเดี๋ยวดูลิตรด้วยแล้วเดี๋ยวลองคำนวณเล่นๆดูนะว่ามันตกลิตรเท่าไหร่รู้ไหมแต่ว่าเราวิ่งรอบสูงมาตลอดนะมันก็อาจจะกินน้ำมันนิดนึงนะครับเพราะเราวิ่งรอบสูงไง95เต็มถังครับ100 บาท2ลิตรครึ่ง นะครับตีว่า ประมาณ30กว่ากิโลลิตร30ประมาณ33ถึง35มันตกประมาณน่าจะประมาณ38โลลิตรนะครับคร่าวๆนะ ประมาณ38โลลิตรได้อยู่นะครับเพราะว่า เราวิ่งรอบสูงนะครับรอบสูงยังไงก็คือรถมันสเตอร์ใหญ่นะครับเราก็ต้องวิ่งรอบสูงแต่ถ้า เป็นรถที่แบบว่ารถทำเครื่องใช่ไหมเพื่อนๆจะสังเกตว่าทำไมรถทำเครื่องบางทีวิ่งไกลๆมันไม่ค่อยกินน้ำมันนะครับเพราะว่า มันวิ่งรอบต่ำครับนับแล้วโอกาสพังมันก็มีน้อยนะครับถ้ารถแบบวิ่งแล้วล่องไปไกลๆอย่างเงี้ยแต่ว่านี่เราวิ่งรถเดิมไงแต่ว่ารถเดิมคือเราแช่ความเร็วได้แบบคงที่ตลอดทางนะครับมันก็อาจจะกินน้ำมันหน่อยแต่ผมว่ารถรอบที่เราวิ่งมาน่าจะรอบประมาณ 7,000 8,000 น่าจะได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเติมกันต่อนะครับอีก140กิโลนะครับตอนนี้เพิ่งมาครึ่งทาง นะครับไม่ต้องสืบครับมืดแน่นอน อยู่อำเภอเข้าอำเภอท่าศาลาแล้วครับก็คือที่ที่อยู่ของผมนี่แหละนะครับก็ตอนนี้ระยะทางน่าจะห่างกับที่พักมันประมาณ 8-9 กิโลนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่รู้อ่ะวันนี้มันผมไม่เหนื่อยว่ะผมเข็ดหลังอย่างเดียวอ่ะคือไม่เข็ดหลังเข็ดไหล่อ่ะก็คือเพราะว่าเราไอเนี้ยเราอะไรนะเราแบกของนะแบกกระเป๋าแล้วแบบมันเมื่อก่อนอ่ะแบกหนักแค่ไหนคือไม่เคยปวดเลยนะมันมาปวดปีหลังๆเนี่ยน่าจะ <laughs> บ่งบอกถึงอายุแล้วมั้ง นะครับก็เหลืออีกไม่ไกลแล้วนะครับ น้ำมันก็เพิ่งเติมเมื่อกี้นะครับ3 ลิตร 2นะครับคิดว่าคาดว่าน่าจะหมดถังพอดีนะครับเมื่อกี้กับระยะทางที่วิ่งมาทั้งหมด100เท่าไหร่นะน่าจะสัก100 120 130 โลได้ครับเติมล่าสุดที่พัทลุงนะครับก็มันประมาณ3 ลิตรนิดๆนะ ก็เมื่อกี้เติมเต็มเลยครับเต็มถังเลยก็แสดงว่าถังเมื่อกี้จากพัทลุงนะมาถึงอำเภอท่าศาลาเลย ประมาณ120กว่ากิโลเกือบ130 โลนะครับก็ตกเฉลี่ยก็ตีว่าประมาณ38 โลลิตรก็ตกลิตรละบาทนับเติม95ก็ ระยะทางทั้งหมดประมาณตีว่า300 กิโลนะครับ ตีว่าน้ำมันเกือบ300นั่นแหละนะครับก็ผมออกมาจากไอ้ตรงที่ซ่อมรถอ่ะออกมาประมาณ4 โมง 40 กว่าๆแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่ม 12นะก็ตีว่าผมขับรถมาตั้งแต่ออกจากที่นั่นอ่ะตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยนะมันประมาณ2 ชั่วโมงกับ2 ชั่วโมงครึ่งแล้ว2 ชั่วโมงครึ่งกับระยะทางมันประมาณ200 โล กว่าๆนะครับประมาณ200 โลนิดๆ200 โลต้นๆนี่แหละน่าจะอยู่สัก200 210 220ได้นะครับประมาณ210 220ก็กับระยะทางเวลา2 ชั่วโมงครึ่งนะครับถือว่าได้อยู่นับได้อยู่นะเพราะว่ารถเดิมก็วิ่งอยู่แค่นี้หน้าไมล์มัน120ก็จริง120จริงเนี่ย GPS ผมว่าอยู่สัก100นึงอ่ะประมาณ100นึงได้มั้ง100กับ5แถวๆนี้ผมว่าไม่น่าเกินนะดูจากความรู้สึกจากความเร็วแล้วไหนก็นี่ก็บิดหมดปอกเลยไหมหมดปอกรถไม่ไปแล้วนะครับ แต่ผมเหลือเชื่อนะว่า เป็นที่สายดินจริงๆนะครับก็เวลาเพื่อนซื้อรถมือสองนะครับเช็คนิดนึงนะครับไอ้ภายนอกไม่เท่าไหร่หรอกระบบไฟนะครับโคตรสำคัญเลยนะครับ ผมแบบ ผมโคตรเส้นผมบังภูเขาคือเมื่อเช้าอ่ะก่อนจะขี่รถมาผมลื้อหมดเลยนะชุดสีผมลื้อมา มาทำอะไรนะลื้อมาทำอะไรวะอ๋อลื้อมาดูไอ้พวกสายไฟอะไรพวกเนี้ยดูมาลื้อดูหัวเทียน ดูมาดูว่ารถได14จริงไหมก็ดูจริงๆแล้วก็ไอ้ตรงที่สายขาดอ่ะคือผมก็จับแล้วแต่ผมไม่นึกว่ามันจะขาด นั่นดิตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ผมลืมบอกนะครับตอนที่อยู่พัทลุงอ่ะ มันมีกระบะเว้ยกระบะมันขี่แซงผมไปแล้วก็เขาก็เปิดกระจกมาเขาพูดเลยไม่รู้เขาพูดแล้วก็ชี้ไปด้านหลังตอนแรกผมคิดว่าอ๋อกระเป๋าเปิดหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครับพอผมเบรกแล้วก็หันไปดูโอ้ป้ายทะเบียนแม่งหล่นเว้ยป้ายทะเบียนแบบน็อตเหลือตัวเดียวอ่ะผมก็เลยรีบจอดเลยรีบจอดแล้วผมรีบเอาป้ายทะเบียนเนี่ยเก็บใต้เบาะนะครับผมไม่ได้เช็คเหมือนกันพูดจริงๆโอ้ทริปนี้คือแบบสุดๆเลย มีปัญหาเกือบตลอดทาง แล้วคราวนี้ก็ผมก็จอดเก็บเลยแล้วก็ตอนนี้ผมไปใส่ป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับเลยถึงช้านิดหน่อยนะเมื่อกี้เสียเวลาอยู่พักหนึ่งตอนนี้ทุ่มครึ่งพอดีก็ถือว่า ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมงจากไอ้นี่จากอำเภอรัตภูมิมาไวรักก็มันอยู่ที่200 โลนิดๆนะครับ200 โลกว่าๆนี่แหละไม่กว่าไปเท่าไหร่ นะก็ถือว่าได้อยู่เพราะว่า พอมีแวะปั๊มอะไรด้วยแวะปั๊มแล้วก็เมื่อกี้นั่งทำทะเบียนอะไรพวกเนี้ยมันก็อยู่สักพักหนึ่งอะเนาะ นะครับถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับไม่เหนื่อยนะครับทริปวันนี้ไม่เหนื่อย แต่ว่าได้รู้รสชาติเลยว่าปกติรถผมมันเวลาออกทริปมันรถผมพูดตรงเลย รถผมแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะเวลาออกรถออกทริปกับเพื่อนอะ น้อยมากอะ น้อยมากที่รถผมจะเจอปัญหาครับสมมติว่าออกทริป20 ครั้งอะ รถผมมีปัญหาครั้งหนึ่งหรืออาจจะไม่เคยมีเลยอะ จริงๆผมพูดจริงๆนะรถผมแทบไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะเพื่อนๆผมมันจะรู้ดีเลย แต่คันนี้วันนี้เจอไปเยอะเลย ถือว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเรา <coughs> เช็คไม่ละเอียดเองนะครับเราโทษเจ้าของเก่าไม่ได้นะครับรถ มันเป็นของเราตั้งแต่เราจ่ายเงินแล้วนะครับ นั่นแหละเวลาซื้อรถก็ ถ้าให้ดีจริงๆอ่ะควรจะพาเช็คให้ละเอียดก่อนที่จะ ขับไกลนะครับผมมาวัดดวงเลยผมพูดไปแล้วใช่ไหมต้นคลิปว่าถ้าคิดว่ามันถึงมันก็ถึงสุดท้าย มันไม่ถึงไง ได้อยู่ โอเคมาถึงแล้ว ตอนนี้รถผมที่หอเหลือ4 คันนะครับ ท่อ Exciter กับอะไรวะกับ KDM อยู่ร้านอเล็ก LED อยู่ร้านช่างรูนเนี่ยมีวานบังลมพีเซ็ก แล้วก็อะไรวะนี่ Ksr อ่ะถึง เรียบร้อย ลงจอดนะจ๊ะ โอเคไปเจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ